เล่า ตัวนี้งามอยู่หากบ่มั่นใจว่ามัน สิท้องนะ คันเกิน3 เดือนไปของสิมั่นใจนำ3 เดือนนี่บ่มั่นใจปานใด
รับประกันท้องนี่ตัวนี้
ฮะ
รับประกันท้อง
รับประกันท้องคืนเงินคืนหยังเรียบร้อยคันบ่ท้อง แม่นบ่
แม่น
โอ้มองสิขายเราเด้ผมอ่ะ ว่าได้ พ่อหลัง เอามาขายมาแห้งเรา แม่น
มองไหนก็มองสิขายคิดว่าแม่แดง
ซื้อซ้ำของ
เฮ้ยไง
47
มองไหนก็มองสิขายคิดว่า
ตัวไหน
คันแม่นต่อนั่น
ตัวนี้บ่
เออ
ตัวแดงนี่บ่
เออคันแม่นรถได้ พูดถึงว่าถ้าแม่นรถได้
เออ
เท่าไหร่คิดว่า
16,500ไป
เออเราลดหน่อยๆนึงตัวนี้
ก็ให้มาเนี่ยเนาะ รถได้ซ้ำนั่นแล้ว
เออต่อไปซะก่อนยังเศร้าอยู่ยังเศร้าอยู่ งามอยู่ดอกบ่จีมันออกว่ามันงามอยู่ ท้องก็ว่าท้องบ่ท้องก็ว่าบ่ท้องเลยเนาะ
คิงมันงามอยู่ตัวน้ำมัน
ต่อที่ล่ะต่อให้เราที่ล่ะ
เบิ่งนี่ก่อน
มากระตอนตัวว่ารถอยู่ดอกบ่ได้
เบียร์มานั่งขวดเลยเด้อ เบียร์ขวดนะ
ห้องเอารถดอก
เออไปน่ะมันนี่เราได้กำไรหลายเบียร์มาขวดนึงน่ะ
ไปคือบ่นี่แท้ล่ะฮะ ฮะ ละไข่คือบ่งามแท้ล่ะ
ลายยังวะ
ฮะ
เออนั่นละ
ไข่มันบ่งามแท้งเลยนี่
เบียร์ขวดนึงพอ มันเขาขายเครื่องขวดมาโลดแต่ว่าจะว่าป๋อง โอ้ยอีพ่อก็ได้มากๆเนาะ เออไม่เอาว่าต่างคนต่างตัวเล่มกันละ
ว่าเท่าใดตัวนี้38
38
38 ที่สดๆนี่เด้
34ครับ
34สมแต่ใกล้สิได้สมแล้วบ่แม่นบ่ ฮะ
ปีกว่าๆนี่แหละครับ
ปีกว่าๆ เขาคือเป็นแนวนี้วะ
มัน ติดไอ้นั่น ไอ้ส้นปูน
ฮะ
ใช่ว่าส้นปูนนะมันจังซี่แหละมันบ่เคยมันอยากอันนั้น
มันอยากดื้อแน่เนาะ
อยากดื้อ
โอ้มันดื้อแล้วมันบ่ลึงมันบ่ลึงคน
ส้นคอกส้นหยัง
ไอ้แม่บ้านเลี้ยงบ่ได้ติซั่นน่ะ
ได้อยู่มันดีขึ้นแหละ
ฮะ
ว่ามันไปอันนั้นทางคอกมันดี
มันดื้อเด้มันดื้ออะไรก็แม่บ้านเขาบ่อยากเลี้ยงนี่ จับได้รูปได้ของจะได้ต่อกันอยู่มันว่าแม่นี่
จับได้หมดแล้ว
ฮะ
จับได้หมดมันว่าบ่เคยเข้าตลาด เลยอยากตื่น
มันแม่นงัวบ่หมานบ่ มันงัวบ่หมานบ่ มันรู้ละจับแน่ เออมันก็ให้จับอยู่ตัวล่ะ ว่าจะได้ว่าจะเอา30,000เท่าใดก็ ว่าจะเอา30,000เท่าใดก็34,000
ผมไป ผมก็ยังอยู่ครับ
ย้อน30,000ได้อยู่บ่
บ่ได้
ฮะ
คือบ่ ย้อนบ่ได้ครับ
บ่ได้มันบ่แม่นบ่ได้เริ่มหรอก
ครับ
จะเทิน
ครับจะเทิน
มามันบ่ได้
บ่ให้2,000 มองเสียวเท่าใดมองเสียว3,000
5,000เอา
ไม่เดี๋ยวมองเสียว3,000เบิ่งให้ถ่ายรูปให้เบิ่งนะ
ย่อข่อยบ่ได้ขึ้นเมียดอกเอามาขายแท้ ใส่บ่ดี งัวข่อยก็ต้องบอกแล้วคือ สวยมาก
มันนี่เอา
เศร้าเข้าขายสวยมากไล่มันกูบาท
ใกล้จะได้สมแล้วเนี่ยงัวนี่
โอ้5,000เจ้าไป
บาท ว่า3,000ก็ว่า3,000ก็สิว่า3,000
บ่ต้องขาย41 42คือกู โอ้ยต้องห้องผมมันบ่ยาวดอกซ้ำนี่หูมันน่ะ พุ่นยาวมันก็จังพุ่นนี่จะ50,000กว่าพุ่นใกล้สิซ้ำตัวนั้น
สีเขาเจ้าได้เนาะ
ตัวนี้บ่ได้ตีว่าโอ้มันบ่นอบ่ได้ว่าว่า โอ้ยสีมันก็ดอยบ่ตัวนั้นกอกแยงตัวนี้โอ้ยหลังดำตัว หมูมันดำหลายกว่าตัวนั้น แข้งขาดำกว่าตัวนั้น
ตัวหลายก็ บ่ลุกขึ้นก็ ขายได้ก็สิขาย
โอ้ยคันผสมคันฮู้พอของสิว่านำอยู่แบบ
ไปย้อน อัน ไอ้สมอันนั้นมันก็ราคาบ่จังซี่นะราคากับน้ำบ้านมันบ่กี่ไร่ดอก แนวก็ซ้ำนี่เดี๋ยวเนาะ ใช้ควักมาสม หัวบ่ได้ออกควักเด้ บ่ได้ไปตามไปเลี้ยงเลยก็ไว้บ้านเลย ครับ
มันอยู่กับบ้านเจ้าของเลยบ่ โอ้ยห้องไกลไปหลายโพด
เอาล่ะ
ห้องใส่จักหลักมันนี่ก็บ่เว้ย ห้องใส่จักหลักมันนี่ก็บ่ว่ะ เนาะห้องไกลไปหลายอยู่เด้นี่ ห้องหายากอยู่ห้องแพงขายถูก
ว้าย
คือผู้นี้บ่
เบิ่งเหตุการณ์เอาลมมันจืนปะนี่
บ่
ยืนบ่ได้ดอก
ต่อไปใส่คอกกันพ่อใหญ่ ห้อง 40,000 กว่า
มาดีเลยแล้ว
บ่เป็นพ่อพันธุ์ย้อนดอกครับนี่
พ่อใหญ่นี่ละ มาดีเลยแล้ว มาแล้วออกไปทับเห็นตัวแม่เลยแล้วมันฮึดโคตร ตัวแม่บ่นี่
มาโลดแต่น้องของตลาดมันก็ได้บ้าน
ก็แม่นอยู่
นะ
มันม่านบ่
ฮะ
มันม่านอยู่บ่
บ่ฮู้กัน
โอ้ซื้อเข้ามาคือกัน สามเท่าได้หมองเสียว
ฮะ
สามเท่าได้หมองเสียว
วางกัน บ่ได้บ่จี้บ่
บ่ฮอดสี่ดอกงัวน่ะบ่ฮอดสี่
แม่ มานำกันคือว่าได้สี่กว่า
ไปหาเขาตัวเดียวนะ คันสี่กว่าเขาก็ซื้อเอาเท่านั้นเนาะ
39ถูกไหม ว่ามันเซิงมาเดี๋ยวว่าสิติดบ่ติด
มันบ่ติดดอกมันหมันแล้วล่ะคันสิเว้าจังซั่น
มันบ่มันแล้ว
มันแล้วล่ะคันว่าซั่น
มันบ่เป็นจังซี่ดอกมัน
ฮะ
ก็ดี
มันอ้วนน่ะล่ะมันหมันไปหาเว้าหลาย บ่แต่ว่าเขาสมมาแล้วบ่คือเจ้าของ
ฮะ
คือเจ้าของเอาไปสม บ่ ต่อเท่าไหร่ก็ให้ได้ 5,000 บ่ นี่แหละ บ่ตัวนี้ ตัวนี้เขาให้ได้ 5,000 เขาได้ 35 บ่ ได้ 35 ได้บ่ได้ ได้ 5,000 นะ บ่ได้บ่ เขาได้หม่องเที่ยวขึ้นว่า
8,000 ไป
โอ้ยบ่ได้ดอก เสียงมันมีแต่ไปคุ้นเนื้อเท่านั้นล่ะ
ผมทางพุ่นแม่นว่า
หน้ารถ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 หลายๆนั่นน่ะ
หน้ารถพุ่นอ่ะ
หน้าท่านั่นเออ
ขายได้เท่าไหร่ก็ใหญ่แม่ลูกนี่
นั่นละโฮมซ้ำสานั่นน่ะ
50 นั่นน่ะ
50
ว่า
ไปพุ่นละ
ว่าแต่ลูกตัวผู้นี่ก็ราคาก็พอแล้วอยู่ตัวนี่แม่
ลูกผู้ลูกแรก
ไปของเจ้า
โอ้ลูกแรก
ไม่ตก
มาสี่
บ่ไปหากันได้เนาะ
โอ้ยบ่ไปหาแล้วเจ้าบ่ขายให้จักเที่ยไปก็ได้
บ้าเด้ขาย
ลูกมันบ่ไป
ว่างัวเรา 90,000 โอ้ยสูงใหญ่แฮง สูงใหญ่เกินเทินนึกว่า 90,000 นี่ ขนาดราคาห้องกันบ่นี่ ฮะ
ครับ
ลดได้ ได้เติบ
ได้น้อย
ได้น้อยเอ้ย งามแฮงงามแฮง
KF68
ฮะ
สม KF68 ครับ
สมเด้อท้องเด้อ
ท้อง
โอ้ยประกันให้พร้อม ฝากเบอร์โทรเพิ่นเลยอยากขายทางออนไลน์ฝากเบอร์โทรมาตัว
เดี๋ยวนะครับ 081
081
967
967
0051
0051ในห้อยหยัง
อาจารย์สมคิดอาจารย์สมคิดสุนทรชัย
จันสมคิดสุนทรชัยโอ้มันผ่านจักรอบแล้ว
4 เดือนแล้วเลยครับ 4 เดือนแล้ว ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วกัน4 เดือนก็ผ่านแล้ว อันว่า3 เดือนบ่ปลอดภัย เนาะ
ตรวจได้
<laughs> เพราะว่าเป็นทางไหนเห็นแต่3 เดือนนะถามหลายเจ้าเลยเพิ่นว่าแต่3 เดือน3 เดือน <laughs> ลูกมันงามแม่นี่ เป็นไงไป ได้รับตัวนี้ได้อะไร
พอดีเสื้อพอดีครับ
ฮะ
พอดีนี่ครับเนาะครับ
ได้แควได้มันบอก
ว่าโดนก็ได้ทำที่เดือน พันไงเนาะ
อายุไรแล้ว
มันได้มากงั้นมาความสูงมันสิได้บ่ได้มากมองอื่นนี่เด่น มักมันสูงสั่นดี
สูงมันก็ดีหมดละตีเขาก็ดี
คืออยู่หรอกไง บ่มันสิไปรับเขา
500ไว้
โอ้ยอย่าสิไปเอาหลายมานานไปเอาคารถมาฮอนได้เด้ คุณนึงยังมาแต่ไกลตัว มาแต่ศรีสะเกษมันได้หนีไป
600 500ไปครับ
ไปรุด5,000คันที่ขายนั่นรุดได้จักบาทนั่นไป
มันขายว่าไรอีหลี
ต่อผู้ที่ซื้ออีหลีซื้อต่อนี่ซื้อเด้นั่นบ่แม่นต่อนี่เด้นี่
ขายว่าไรอีหลีครับ ขายได้ผมขายแล้วไปแล้ว
มันก็พ่อตอนนี้กันอยู่ตัวนี้
ลูกชายเจ้าว่ามันบอกเอามานำ
บ่ได้หยัง แค่บ่มีหยังแค่ขาดทุน
ผมซื้อมาเพิ่นมาลูกพี่ไว้
เออคืออยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่งลักษณะ
วะข้างละ บ่
ตัวต่อกันไปเนาะ จักแม่นตัวจักแม่นของแท้จักแม่นอีหลีบ่ฮู้นำ
เนี่ยเพิ่นบอกมาก็บอกน้ำเพิ่นนั่นล่ะพ่อ
เออแม่นอยู่ดอกบ่ว่ากันบ่ว่ากัน
ผู้เพิ่นครับ
ใช่แม่ใช่แม่มัน
นี่ครับแม่มัน
ขายลูกมันออกว่ามันได้กำไรหอนแม่มันหรอบ่เนี่ย ขายลูกมันออกว่ามันได้กำไรหอนแม่มันหรอบ่เนี่ยฮะ
โอ้ยตลูกมันก็ห้อง35,000นึงแม่พอ บ่ได้ห้องหลายนี่ลูกมันแม่ 35,000 นึงนี่
แม่มันจะบัดนี้แม่มันจะบัดฮะ